ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกะพ้อ ขอนำเสนอ Best Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ แนวคิดการจัดกิจกรรม สมุดประชาชนอำเภอกะพ้อได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการอ่านทั้งในและนอกห้องสมุด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้มีความหลากหลาย ตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และพัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ให้มีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่านให้เกิดขึ้นอย่างมีคุณภาพต่อไป ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน ในการดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการอ่านดังกล่าว มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัย มีกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการเล่านิทาน กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมเสริมสร้างทักษะและความคิดสร้างสรรค์ สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กนักเรียน มีกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการแนะนำหนังสือ และการบันทึกการอ่าน กิจกรรมงานประดิษฐ์ต่างๆ กิจกรรมเรียนรู้สวนพอเพียง และสภาพแวดล้อมรอบห้องสมุด สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านอีบุ๊ก มีกิจกรรมต่างๆ เช่น การบรรยายให้ความรู้ในเรื่องการสร้างอีบุ๊กและชั้นหนังสือออนไลน์ การสาธิต และปฏิบัติการสร้างอีบุ๊กและชั้นหนังสือออนไลน์ สี่ กิจกรรมห้องสมุดต้นไม้ เป็นการพัฒนาและจัดสร้างสถานที่สำหรับอ่านหนังสือบนต้นไม้ ด้านหน้าอาคารห้องสมุด ซึ่งได้รับความนิยมและชื่นชอบสำหรับผู้มาใช้บริการห้องสมุดเป็นอย่างมาก ความสำเร็จในการจัดกิจกรรม ห้องสมุดประชาชนอำเภอกะพ้อ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่านอย่างมีคุณภาพ ดึงดูดประชาชนให้เข้ามาใช้บริการห้องสมุดประชาชนมากขึ้น ส่งเสริมการเรียนรู้และปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาความสามารถในการอ่าน และศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัยต่อไปอย่างมีคุณภาพ